สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนบ่ว่ากับสาวดอยนาแกคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ มาสาวดอยสิพามา รับชมนะคะ บรรยากาศนะคะ วัดถ้ำสูงเด้อค่ะอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเนาะค่ะนะคะ ชื่อเต็มๆก็คือ วัดดอยถ้ำสูงเนาะค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะบรรยากาศวัดงามงามธรรมชาติเด้อค่ะเบิ่งเด้อค่ะนี่ค่ะ เป็นวัดป่าเนาะค่ะที่อยู่ภูเขาเนาะค่ะ อยู่บนยอดเขาที่สูงสุดนะคะ ของอำเภอนาแกเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่แหละค่ะคือธรรมชาติที่สวยงามเนาะค่ะ เด้อพี่น้อง เด้อค่ะนี่ค่ะ นี่แหละค่ะ เราสิมาชมบรรยากาศกันเด้อค่ะ เห็นเด้อค่ะ มีพลานหินเนาะค่ะที่สวยงามแล้วก็สูงสุดเลยนะคะนี่ สวยงามเด้อค่ะนี่ ค่ะ อันประวัติเป็นมาเนาะค่ะสาวดอยก็บ่รู้คักพอปานใดเนาะค่ะเพราะเราเป็นลูกหลานรุ่นหลังเนาะค่ะถ้าผู้ใดอยากรู้ก็ เชิญเข้ามาท่องเที่ยวเด้อค่ะ คืออันนี้ก็คือ ที่สาวดอยรู้ๆนะคะ มีพระอาจารย์เนาะค่ะเพิ่นย่างธุดงค์มาเรื่อยๆเนาะค่ะจากอำเภอนาแกเนาะค่ะขึ้นมาอยู่นี่ล่ะค่ะ ตรงขึ้นมาโอ้ ไกลมากเด้อค่ะ สูงชันเนาะค่ะขนาดสาวดอยขึ้นมาก็ยังโอ้เป็นตาย้านเนาะค่ะเพิ่นได้ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงวัดแห่งนี้เนาะค่ะ นะคะ จนได้มาถึงวัดแห่งนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยจอดเนาะค่ะ เพิ่นมาเห็นพระลานหินพอดี เพิ่นก็เลยมาอยู่ตรงนี้เนาะค่ะ นะคะจากที่แบบเป็นภูเขาบ่มีหยังเนาะค่ะตอนนี้ก็ มีเห็นบ่ค่ะธรรมชาติที่สวยงามพู้นเด้อค่ะทางใต้พู้นเป็นอำเภอนาแกเด้อค่ะ อันนี้ก็คืออยู่บนยอดเขาเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ ให้ชมวิวก่อนนะคะ นะคะ ต้นไผ่ต้นนี้นะคะ เป็นต้นไผ่ที่ลำใหญ่ค่ะ แล้วก็สูงเนาะค่ะ เกิดอยู่ในนี้เนาะค่ะนี่ ลำใหญ่นะคะลำจริงๆก็คือลำใหญ่มาก นี่แหละค่ะ อันนี้เพิ่นกำลังสร้างอยู่เนาะค่ะ อันนี้คือเป็นยอดเขาที่สูงสุดของอำเภอนาแกแล้วนะคะ เนี่ย เพิ่นธุดงค์ขึ้นมาเนาะค่ะ พระอาจารย์เนาะค่ะ พระอาจารย์สน จนได้มาเจอพลานหินพลานหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนต่อไปเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยสำนักอยู่ที่นี่เนาะค่ะ ต่อมาก็มีญาติโยมเนาะค่ะ ศรัทธาเนาะค่ะ ก็เลยพากันขึ้นมาเนาะค่ะ นะคะ ให้บูรณะนะคะ จนได้มีหลายๆสิ่งเข้ามาเนาะค่ะ สวยงามมากค่ะ สงบเงียบแล้วก็สวยงามเนาะค่ะ ศาลาเนาะค่ะ คม พิหยังพิยานเมตตาสามัคคีเนาะค่ะนี่ เป็นศาลาใหญ่เด้อค่ะ กว้างใหญ่ ไปค่ะ เราสิขึ้นไปเบิ่งเนาะค่ะว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ในบริเวณศาลาเนาะค่ะ ทำด้วยไม้สักนะคะ ค่ะ มาถึงนี่ก็ร่มรื่นร่มเย็นเลยนะคะ ค่ะ บริเวณศาลาเนาะค่ะ ข้างในก็มีรูปปั้นเนาะค่ะ พระพุทธองค์ทั้งหลายเนาะค่ะ ค่ะ มาดูวิวนะคะ สวยงามบ่คะพุ่น ทางใต้เป็นอำเภอนาแกเด้อค่ะพู้นนะคะ ค่ะ มื้อนี้ลมเด้อค่ะ มีลมพอดีมา นี่เป็นมื้อที่ มีลมเนาะค่ะ ลมหนาว ก็สิบ่ค่อยอันนี้พอปานใด มีภูเขานะคะ ค่ะ สวยงามบ่ค่ะ เป็นวัดที่อยู่บนยอดเขาที่สูงสุดของอำเภอนาแกนะคะ เหมาะที่สิมานั่งวิปัสสนาขนาดเด้อค่ะ อากาศดีดีเนาะค่ะ อันนี้เป็นชั้น มีสองชั้นเด้อค่ะ อันนี้เป็นชั้นบนเนาะค่ะ วันนี้เราก็สิลงไปเด้อค่ะ บัดนี้ลงไปชั้นล่างเนาะค่ะ เราสิลงไปในบริเวณชั้นล่างเนาะค่ะ ของศาลานี่เนาะค่ะนี่ จริงทางลงทางนั้นก็มี แต่สาวดอยเลือกที่สิมาลงทางนี้เนาะค่ะ วันนี้มีลมแฮงเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ย อันนี้ค่ะ เป็นชั้นล่างเนาะค่ะ ลมแฮงเด้อค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ บรรยากาศสุดยอด อันนี้ก็คือทางขึ้นเด้อค่ะ บันได จักขั้นล่ะค่ะ ทางขึ้นนะคะ ที่ประวัติก็คือว่า มีพระธุดงค์เนาะค่ะ เพิ่นมาเรื่อยๆเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะมาดามโฟนะคะ
จากทางใต้เด้อค่ะนี่ แล้วเพิ่นก็มาเจอพระลานหินตรงนี้แหละค่ะ เพิ่นก็สิมาอยู่หม่องนี้เฮาสิพาขึ้นไปเบิ่งเด้อค่ะ
แต่ก็ใส่ส้นสูงนะคะเนี่ย ทางชันมากเลยค่ะ
ไปเด้อค่ะเฮาสิขึ้นไปเด้อค่ะ นะคะ ไปขึ้น ข้างบนเป็นที่ที่เพิ่นพัก ตอนเทื่อแรกเพิ่นธุดงค์มาเนาะค่ะเพิ่นก็มาเห็นหิน สองพระลานหินนี้นะคะเพิ่นก็มาพักอยู่นี่ บันไดสวรรค์ถาวรอะไรนี่ อ่านเอาเด้อค่ะ
บันไดสวรรค์ถาวร สนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรม สามัคคีรำลึก
นี่ค่ะ ผู้ใดแพ้ความสูงก็อย่าขึ้นมาเด้อค่ะ แต่เพิ่นว่าถ้าผู้ใดมาแล้วบ่ได้ขึ้นนี่ถือว่าไม่ถึง มาไม่ถึงวัดดอยถ้ำสูงเด้อค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นที่แรกของเพิ่นเลย นี่ค่ะ เป็นบันได
ขึ้นทางคุณดีกว่าขึ้นทางคุณค่ะไม่ขึ้นเพราะ เป็นอย่างบัวแล้วถึงเล็กหลาย
นี่ค่ะ ทางบันไดอยู่นี่เด้อค่ะ ทางขึ้นเด้อค่ะ
หลายแบบว่าขึ้นพอได้
นี่เด้อค่ะ คือทางขึ้นเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดมาบ่ถึงบ่ได้ขึ้นก็คือแสดงว่ามาบ่ถึงเด้อค่ะ ถึงแล้วเด้อค่ะ ถ้าผู้ใด กลัวความสูงแล้วขึ้นมาบ่ได้เด้อค่ะนี่ นี่ล่ะค่ะ
เก่งใจมาก
ใจกะสั่นมุบมุบ
เป็นพระพุทธรูปนะคะ
นี่แหละค่ะ เป็นที่แรกค่ะ นี่เป็นบ้านหลังแรกที่เพิ่นมาอยู่ค่ะ เพิ่นมาเห็นลานหินอยู่นี่นะคะ และเพิ่นก็เลยขึ้นมาอยู่นี่เลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ คือประวัติของวัดดอยถ้ำสูงเด้อค่ะ
ความสูงนะคะ โอ้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ขึ้นมากราบไหว้ที่นี่นะคะ
นี่ค่ะ เป็นบ้านหลังแรกที่เพิ่นอยู่เด้เขาเอิ้น <laughs> ภาษาพระเพิ่นเอิ้นว่าแนวใดสาวดอยก็เอิ้นกุฏินี่ค่ะ ครั้งแรกที่เพิ่นมาเพิ่นก็อยู่กุฏิอันนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นเห็นพระลานหิน ซึ่งเป็นแบบนี้นะคะ นี่ นี่เด้อค่ะ
ระฆัง
สวยงามมากค่ะ
เป็นพญานาคค่ะตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
<chuckles> ค่ะสอง <chuckles> เด้อค่ะนี่ค่ะ โอ้ย
วัดถ้ำสูงนะคะ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนะคะวันนี้ ได้มีโอกาสมากับทีมงานนะคะ ขอบคุณไกด์นำเที่ยวมากๆค่ะ ใจกล้า ขับรถจนมาถึงที่นี่นะคะ เนี่ยรถจอดอยู่ตรงนี้นะคะ ดูความสูงนะคะ ระยะความสูงก็จะขึ้นมา
ขอบอกว่าถ้ารถบ่ดีอย่าขึ้นมาเด้อค่ะ อันตรายมากเลย ทางขึ้นก็ ลาดชันเนาะค่ะ มอเตอร์ไซค์โอเค จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกนำแน่เด้อค่ะ
แค่ทีมงานเรานะคะที่มานะคะก็
ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะบ้านพี่เมืองน้องของเฮาเนาะค่ะฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำเด้อค่ะ ที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกมาโดยตลอดนะคะ วันนี้พอแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ร่ำรวยทุกๆท่านเลยนะคะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ